โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบไฟฉายไซส์นี้กระทัดรัดมันพกง่ายมากกว่า ถ้าจะต้องเลือกตัวเดียวซื้อได้ตัวเดียว ซื้อเองด้วยนะ เที่ยวกับคนรู้ใจไปกับคนรู้จริง Exotic Holiday สวัสดีครับ วันนี้ถือโอกาสมาตอบคำถามที่มีท่านผู้ชมถามกันมา เอาเรื่องของ Olight ก่อน จริงๆคำถามมันมีเยอะกว่านี้แหละ แต่เอาที่ผมมี resource มีของอยู่ในมือก่อนแล้วกัน เรื่องแรกก็คือเรื่องของ Olight Arkfeld Pro Laser Class หนึ่ง กับ Laser Class สาม ซึ่ง Class สาม มันแรงกว่า ทั้งอย่างอื่นเหมือนกันหมด Laser Class สาม เนี่ยคล้ายๆครับคล้ายครับคลาว่าจะมีสอง gen Gen สอง ที่ออกมาปลายปลายปี สองพันยี่สิบสาม มีเรื่องที่ต้องพูดคุยกันนิดนึงนะ มันปรับแต่งอะไรได้หน่อย อีกเรื่องหนึ่งที่ถามกันมาก็คือ Warrior mini สาม กับ Warrior Nano Mini สอง ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่มีอยู่ในมือ ใครมี สอง กับ สาม หรือมี สอง กับ Nano ก็ฝากลองดูให้ด้วยนะครับ แล้วก็รบกวนมาคอมเมนต์หน่อย ผมเนี่ยมีแค่ mini สาม ซึ่งทางร้าน Lumen Talk ให้ยืมมาด้วย แต่ตัว Nano เนี่ยเป็นของผมเองนะครับ ที่ทาง Olight เขาส่งให้มานานแล้วนะชอบทั้งคู่เลยเพราะว่าเป็นแนวแนว Tactical อี ดี ซี คือใช้เป็นสวิตช์ข้างธรรมดา แล้วก็ใช้ Tactical ได้ Tactical นี่ก็เป็น e-switch กดไม่ต้องออกแรง แล้วก็ไม่มีเสียงคลิกๆ เอาเรื่อง Arkfeld Pro ก่อนนะ เวอร์ชั่นแรกที่เป็น Class หนึ่ง เนี่ย การเข้า Turbo เขาต้องกด สาม ครั้ง หนึ่ง สอง สาม ถึงจะเป็น Turbo ให้ เข้า Turbo ที่เราคุ้นเคยกันคือกด Double click แต่ตัวนี้ต้องกด Triple สาม ครั้ง หนึ่ง สอง สาม นะถึงจะเป็น Turbo ถ้า Double click หนึ่ง หนึ่ง สอง ก็จะเป็น strobe แบบนี้ เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ตัวที่เป็นคลาสสามซึ่ง laser แรงกว่า ลองเปรียบเทียบ laser ให้ดูก็ได้ นี้คลาสสามอันนี้คลาสหนึ่งแสงจ้าๆอย่างนี้ก็ยังเห็นเลยว่าแรงกว่ากันเยอะ ตัวนี้ถ้าเปิดแสงไฟฉายปกติเนี่ย ถ้า double click หนึ่ง สอง จะเป็น strobe เหมือนกับเหมือนกันกับตัวนี้ ถ้า triple click หนึ่ง สอง สาม ถ้า triple click หนึ่ง สอง สาม ก็จะเป็นเทอร์โบ สิ่งที่ทำได้อีกอย่างหนึ่งคือท่านที่ไม่คุ้นกับจะเทอร์โบต้อง triple ตัวนี้ปรับแต่งอะไรไม่ได้ แต่ตัวนี้ปรับแต่งได้ แทนที่ต้องคลิก สาม ทีเป็นเทอร์โบก็กลายเป็น double click เป็นเทอร์โบได้นะตอนนี้ถ้า double click จะเป็น strobe อยู่ default มาจากโรงงานนะครับ ทีนี้สำหรับท่านที่คุ้นเคยกับการ double click แล้วเป็นเทอร์โบไม่ใช่ double click แล้วเป็น strobe แบบนี้ Gen สองเนี่ยเขา assign ให้เปลี่ยนได้นะ สลับกันได้ให้ double click เป็นเทอร์โบแล้วก็ triple click เป็น strobe วิธีทำง่ายๆเลย ท่านไม่ทราบว่าของท่าน gen ไหนลองทำดูได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่มีอะไรเสียหาย วิธีทำก็คือต้อง electronic lockout ไฟฉายก่อนก็คือกดค้างไว้ให้ไฟ moonlight ติดขึ้นมา แล้วก็จนกว่าไฟ moonlight จะดับไปดูนะครับ กดค้าง Moonlight ติด Moonlight ดับอ่ะอันนี้ล็อกแล้ว test ด้วยการกดดูก็จะเห็นว่าเป็นไฟสีแดงขึ้นมาตรงนี้ ไม่ติด อันนี้ก็คือล็อกแล้วพออยู่ในสถานะที่ล็อกแล้วเนี่ยให้กดปุ่ม สิบ ครั้งขึ้นไปจะ สิบเอ็ด สิบสอง อะไรก็ได้ แต่กดเยอะกว่านี้ท่านก็จะเมื่อยเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วครั้งที่ สิบเอ็ดเนี่ยค้างไว้จนกระทั่งติดขึ้นมาแบบนี้ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าเปิดก็กระพริบแวบๆแล้วก็ติดขึ้นมาแบบนี้ แสดงว่าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะลอง double click ดูนะครับ ว่าจะเป็นเทอร์โบไหม หนึ่ง สอง อ้าวเป็นเทอร์โบแล้วนะครับ double ถ้า triple หนึ่ง สอง สาม เป็น strobe สลับให้ละ แค่นี้เอง ถ้าต้องการจะทำกลับโหมดเดิมก็ทำวิธีเดิมก็คือกดให้ logout ไว้ก่อน กดแว็บดับ อ่ะ logout แล้ว แล้วก็กดมากกว่า สิบ ครั้ง ครั้งสุดท้ายให้กดแช่ เดี๋ยวลองดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ครั้งสุดท้ายผมกดแช่ก็แวบแวบขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ติดขึ้นมาแบบนี้ กลับไปเป็นเหมือนเดิมละ หนึ่ง สอง จะเป็น strobe ถ้า หนึ่ง สอง สาม เป็นเทอร์โบสลับกลับไปอันเดิมแล้ว เวอร์ชั่นอื่นๆ น่าจะไม่ได้นะ น่าจะเป็นเวอร์ชั่นคลาสสาม Gen สอง Gen ปลายปลายปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าท่านจำได้ว่าซื้อปลายปี สองพันยี่สิบสาม ก็ถ้าอยากทำแบบนี้ก็ลองทำดูได้ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพิ่มขึ้นมา แต่ว่ามันอยู่ที่ความถนัดของเรานะ เราถนัดอย่าง double click ก็ปรับให้เป็นอย่างที่เราถนัดก็ได้ แต่ว่าแสงอะไรไม่ได้มีโหมด ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเพิ่มมา ก็จบไปเรื่องหนึ่ง ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Warrior mini สาม กับ Warrior Nano ตัวนี้ต่างกันที่คลิปเขายาวกว่า ส่วนอื่นๆเนี่ยจะใช้ร่วมกันได้หมดเลย ตัวคลิปนี้ก็ถอดมาใช้ร่วมกันได้ แต่ว่ามันจะยาวไม่เท่ากันเท่านั้นเอง สวิตช์เหมือนกัน ยู ไอ อัลกอริทึมอะไรเหมือนกัน เพียงแต่ตัวนี้ค่าลูเมนในแต่ละระดับเนี่ยเขาจะสูงกว่า สเปคเขาสูงกว่า ตัวนี้ใช้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ตัวนี้ใช้ หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ อ่ะ ก็เลยเกิดข้อสงสัยหลักๆเลยว่าถ้าอยากจะสลับท่อกันนะ ตัวนี้ใช้ หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ นะนะครับ ตัวนี้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แล้วตัวนี้ให้ตัวท็อปมาเลย สามพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ มี mini สาม อยู่ อยากได้สั้นๆไปพก แล้วใส่ หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ ด้วย ลองดูเลย ใส่ได้พอดีนะครับ เกลียวเนี่ยเขาพอดีเป๊ะเลยล่ะ ถ้ากลัวเป็นรอยก็ยกคลิปนิดนึงนะครับ แล้วก็หมุน คลิปมันจะยาวเกินมาหน่อยนะ แต่ว่าเวลาพกแล้วเนี่ยบางท่านชอบ เพราะว่ามันจะเป็น deep carry เลยพกแล้วตัวสิ่งที่เราพกเนี่ยมันจะมิดจมไปในกระเป๋าเลยโผล่มาแต่ตรงนี้นิดเดียว แล้วก็มี lanyard ร้อยไว้ตรงนี้เอาไว้ดึงขึ้นมาจากกระเป๋าได้ง่าย ก็แล้วแต่ชอบ เปิดได้เปิดติดครบทุกโหมด แต่ใช้ หนึ่งแปดสามห้าศูนย์ แต่ตัวนี้แรงกว่า ก็ต้องทำใจว่ามันจะหมดเร็วกว่านะ ถ้าท่านใช้เยอะมันก็จะไม่พอนะ แต่ว่าถ้าใช้ปกติทั่วๆไปเนี่ย สองวันสามวันนี่ไม่มีปัญหาไปเที่ยวทริปหนึ่งเหลือๆเลยนะโดยเฉพาะการเปิด ไฟแค่ระดับ low หรือแค่ระดับ moonlight ทิ้งไว้อย่างเงี้ย ในห้องนอนอะไรเงี้ยได้สบายสบายนะอันนี้ก็คือคลิปจะยาวกว่าแต่ถ้าจะย้ายคลิปมาด้วยก็ทำได้ย้ายคลิปเอาอันสั้นมาด้วยแต่ว่าผมไม่อยากไปดึงของอันนี้เพราะว่าตัวนี้เป็นไม่ใช่ของผมแบบ Lumen Talk เขาให้ยืมมาตัวนี้เช่นกันครับ พอสลับมาใส่กับตัวนี้อ่ะผมยกคลิปนิดนึงนะของเขาจะได้ไม่เป็นรอย อ่ะอย่างนี้ไม่เป็นรอยแน่นะครับอ่ะใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก <coughs> ลายเป็น Warrior Nano ที่เป็นท่อยาว ถ้าท่านมีสีอื่นก็สลับไป การใช้ E Switch การใช้ Tactical Tail Switch เนี่ยเหมือนกันหมดทุกอย่างใช้ได้ทุกอย่างเหมือนกันนะ Double click เข้า Turbo Triple Click เข้า Strobe หนึ่ง สอง สาม ได้เหมือนกันหมดเลย แต่ถ้าใครมี mini สองฝากลองให้หน่อย mini สองคู่กับ nano หรือ mini สองคู่กับ mini สามเพราะว่าถ้ามันลองมันสองกับสามเข้ากันได้มันก็มาเข้า nano ได้เหมือนกันได้ผลยังไงรบกวนมาโพสต์คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับให้ท่านอื่นได้ทราบด้วยบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยจะทำไปทำไมบางทีมันก็จำเป็นสำหรับบางท่านนะก็ไม่ว่ากันก็ลองให้ตามที่สอบถามมาแล้วกันเผื่อจะใช้ประโยชน์ยังไงได้ก็ จริงมันสวยทั้งคู่แหละแต่ว่าตัวนี้ แสงจะออกกว้างๆกว่านะเพราะว่า emitter เขาเนี่ยเป็นแบบมีโดมด้วยแต่ตัวนี้เป็น emitter แบบปาดเรียบเลยเพราะฉะนั้น แสงเขาจะส่วนที่เป็น spot เนี่ยเขาจะพุ่งแบบ พุ่งพุ่งได้ไกลกว่าสมกับเป็นไฟฉายแนวแนว tactical เหมือนกัน Warrior สาม mini สามนี่เป็นตัวที่คุ้มราคาดีนะน่าใช้เพราะว่า ราคา ซื้อขายกัน สองพัน กว่าบาทนะตามทั่วๆไปหรือว่าใน Olight Store เวลาเขามีเซลล์อะไรก็ น่าเล่นเหมือนกันอ่ะโอเควันนี้ตอบคำถามสั้นๆสองเรื่องก็คือตัวนี้ สลับโหมดระหว่างเทอร์โบกับ strobe ได้ตัวนี้สลับท่อแบตเตอรี่ได้โดยที่ยังใช้ ยู ไอ ใช้ฟังก์ชันอะไรได้เหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไม่แต่ว่าไม่มีประสิทธิภาพทางด้านแสงสว่างขึ้นแรงขึ้นอะไรเข้ามาถ้าเอาท่อยาวมาใส่ nano มันก็ยิ่ง runtime เยอะขึ้นนะถ้าเผื่อขี้เกียจพกหลายอันแต่ต้องการแสงแค่นี้ก็ถอดสลับเป็นท่อยาวใส่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ไปใช้ก็ใช้ได้หลายวันมากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับขอบคุณที่ติดตามสำหรับคำถามอื่นๆเดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสก็จะนำมาตอบให้เป็นเรื่องๆไปบางอันผมก็เล็กๆน้อยๆก็ไม่ได้ทำคลิปนะตอบไปให้ใน ในคอมเมนต์เลยขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ